โรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายนะฮะสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะฮะแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ปรบมือให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
น้องๆอ่า
สวยงามทุกทีมจริงๆนะฮะสวยงามจริงๆนะครับ
ใช่แล้ว นะคะ นี่คือรางวัลชมเชยทีมแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
นะครับแน่นอนเป็นความภาคภูมิใจของตัวน้องๆเองนะครับแล้วก็ผู้ฝึกสอนรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารในส่วนของพื้นที่ด้วยปรบมือดังๆให้กับน้องโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายนะครับ
ค่ะ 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 เอาละค่ะ ยังมีอีกหลายรางวัลเลยนะคะ
ครับขอบคุณน้องๆนะครับโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายนะครับ
ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ
ครับ
มาถึงค่ะ รางวัลชมเชย โรงเรียนต่อมาค่ะ รางวัลชมเชยนะคะสำหรับการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลา ระดับม หนึ่ง ถึงม สาม ค่ะ ได้แก่โรงเรียน ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ จิรประวัตินครสวรรค์นะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
แน่นอนน้องๆทำเต็มความสามารถทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงรวมถึงทีมงานทุกคนเลยนะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ทำเต็มที่กันมากๆเลยนะคะ จะขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลย
ใช่ครับ
นะคะ
เราใช้เวลาในการถ่ายรูปนะครับก็ได้รับป้ายประกาศเกียรติคุณนะครับสำหรับรางวัลที่ได้รับนะครับนี่คือการร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาม หนึ่งถึงม สามนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะฮะโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์นะครับ
ยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว
ปรบมือให้กำลังใจทุกโรงเรียนนะครับเอาละครับและรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลได้แก่โรงเรียนสามโคกฮะสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องๆแล้วก็ผู้ฝึกสอนนะครับ
ค่ะ
รวมถึงผู้บริหารทุกท่านเลยนะฮะนี่คือความภาคภูมิใจนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
คือแค่ได้มายืนบนนี้
ค่ะ
ก็ภาคภูมิใจแล้วนะ
ใช่แล้วนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ การที่เราจะมายืนอยู่บนเวทีระดับประเทศแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ
ขอขอบคุณนะครับน้องๆจากโรงเรียนสามโคกนะฮะสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ค่ะ
เรายังเหลือรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศนะฮะ
เอาละค่ะ มาถึงค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ สำหรับการประกวดนะคะ ร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาระดับม หนึ่ง ถึงม สาม ค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ได้แก่โรงเรียน โรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรีค่ะ สังกัดนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามค่ำนั่นเองนะครับ
โอ้
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีทั้งกับนักร้องนักแสดงผู้ฝึกสอนทุกท่านนะฮะแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาด้วยนะครับผู้ปกครองด้วยนะครับในการที่ให้กำลังใจน้องๆนะครับ
ใช่ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ
นี่คือโรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรีนะครับ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนั่นเองนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามค่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ
ต้องขอขอบคุณนะครับแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ
ค่ะ เอาล่ะ ช่วงเวลาตื่นเต้นใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ
ข้างล่างตื่นเต้นมากฮะข้างข้างบนนี่ก็มือเย็นหมดแล้วนะนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาละครับสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ โรงเรียนอะไรฮะ
โรงเรียนอะไรดีคะ
โรงเรียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ฮะ แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์นะฮะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ ทั้งน้องๆนักแสดงนักร้องคุณครูนะฮะ
ค่ะ
ผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โห
โอเค
ขอขอบคุณนะครับน้องๆจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
สังกัด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้เวลาตื่นเต้นแล้วนะฮะ
โอ้โห
หัวใจจะวายใช่ไหม
<laughs>
อ่าหัวใจจะวายแบบนี้มันต้องส่งเสียงกรี๊ดออกมาดังๆ
เออ
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
เอาละครับมาถึงรางวัลชนะเลิศฮะ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะสำหรับการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาค่ะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ โรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกค่ะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศโอ้โห
ยินดีด้วยนะคะ
ในบทเพลงพระราชนิพนธ์เกาะในฝันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สวยงามมากๆนะคะ
แสดงความยินดีด้วยและแน่นอนเราต้องปรบมือและแสดงความยินดีกับทุกโรงเรียน สิบหก โรงเรีย
เป็นกำลังใจให้นะคะ
น
โอ้โหเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปรวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค
น้องๆครับเราสัญญากันนะฮะเราสู้ต่อไปนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วทุกโรงเรียนจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิโรงเรียนมัธยมเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นนะฮะ
โรงเรียนนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ โรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงราย โรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะคะ สังขวิทยา โรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษาค่ะ
ใช่โรงเรียนเมืองพัทยาสี่วัดหนองใหญ่นะครับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งบ้านเก่าวิทยาโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ครับ
โรงเรียนสามโคกนะคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งกิติขจรค่ะ โรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกค่ะ โรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรีนะคะ แล้วก็โรงเรียนบัวใหญ่รวมถึงโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะ
ใช่ขอบคุณทั้ง สิบหก โรงเรียนจริงเลยนะครับที่ได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งความภาคภูมิใจเวทีนี้นะครับการแข่งขันทักษะวิชาการและงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบสาม ณ นครเชียงรายกับการประกวดแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาม หนึ่ง ถึงม สาม นั่นเอง
ค่ะ
นี่ทุกทีมที่ลงไปแล้วนะผู้ฝึกซ้อมของเราทีม
ค่ะ อืม